วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็เลยมีพี่น้องประชาชนเดินทางไปสักการะพระเขี้ยวแก้วที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยครับพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับประชาชนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติหลั่งไหลมากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวซึ่งในวันนี้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาก็มี ประชาชนชาวพุทธเดินทางเข้ามากราบสักการะแล้วกว่า 14,000 คนครับขั้นตอนพอผ่านจุดตรวจเข้ามาแล้วทุกคนก็จะได้รับดอกบัวแล้วก็จะได้รับโปสการ์ดซึ่งอีกหน้าหนึ่งจะเป็นบทสวดบูชาสักการะพระเขี้ยวแก้วนะครับจากนั้นก็ให้นำดอกบัวไปถวายบูชาที่หน้ามณฑปที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วสวดอธิษฐานขอพรแล้วก็เดินเวียนทักษิณาวัตรรอบมณฑปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตลองฟังเสียงประชาชนที่เข้าไปกราบสักการะวันนี้กันดูครับ
มันปลื้มปิติอะเหมือนดีใจอะค่ะว่าเหมือนเราตั้งใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราต้องมาสักการะท่านไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศเราต้องไปสักครั้งหนึ่งอะ
ปลื้มใจมากค่ะ
แม่ขอพรอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ขอพรให้ครอบครัวมีความสุข
นี่วันเสาร์เนาะก็เป็นวันหยุดของลูกก็เลยชวนมาแล้วอีกอย่างหนึ่งพระเขี้ยวแก้วก็วันที่14ท่านก็ จากไปแล้วก็เลยจะมาไหว้ก่อน ก็เป็นให้เป็นบุญกุศลของเราเนาะ
ซึ่งวันพุธที่จะถึงนี้นะครับคุณผู้ชม 12 กุมภาพันธ์ตรงกับวันมาฆบูชาดังนั้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็จะมีการจัดพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรพระสงฆ์ 73 รูปในเวลา 7 นาฬิกาครับส่วนในช่วงเย็นจะมีการเวียนเทียนรอบมณฑปที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วด้วยในเวลา 18 นาฬิกาประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ในวันและเวลาดังกล่าวนะครับและสามารถเดินทางเข้ากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วได้จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยขอความร่วมมือให้แต่งกายด้วยชุดสุภาพครับ